ครับหันก็ออกมาเทสปืนในเล่นก็ ลองมา รีวิวใหม่นะครับกับผลงาน2รุ่นนะครับราคาเท่ากันนะครับ พร้อมค่าโอนนะครับรวมเบ็ดเสร็จก็2,500ครับผม สนใจก็ แอดเฟซผมมาครับเฟซไลน์ผมใส่ชื่อผมนะครับคำปูนปัตตโพครับ นะครับ ระบบยางนะครับใส่หลอก PVC นะครับพร้อมยิงนะครับพร้อมกับใช้งาน ลูกปืน ไอ้ตัวนั้นลูกปืน เงียงมี2อันนะครับ นี่ก็ไว้เกาะเงียงทั้งปืนก็ เงียงปักปลานะครับ ส่วนอะไรก็โตสมัยสมัยก็ทะลุไปนะครับ เป็นไม้ ชิงชันนะครับเป็นร่างไม้สักนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นไม้สนทะเลครับโอ้ยบอกผิดไม้สนรัสเซียครับ งามคนละสไตล์นะครับถ่าย มียางห้องด้านหลังนะครับนุ่มๆนะครับ สีสันก็โอเคอยู่ครับ ระบบไก่ ระบบเกาะเงียงนะครับนี่ดึงยางนะครับ ดึงยางจากนี้ก็มาเกาะเงียงนี่ครับ PVC นะครับกันพัน PVC กับลักษณะคือกันครับมันนี่ ปลายมันยาวครับปลายยาวกว่าสายนะครับเวลายิงปุ๊บมันจะลงข้างล่างนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ การเกาะนะครับ เอ็นเขาก็มาติดอยู่ไทยอยู่แล้วครับ เอ็นมาติดอยู่นี่ครับเขาก็ลากมาตามล่างนะครับแล้วแต่ถนัดใต้ถนัดขวานะครับ สอดใต้ยาง ยางว่าถ้าได้ขึ้นนะครับเขาใส่ลูกไปก่อน ไปเขาก็พันลงหมองขอบเล็กเลยบ่จำเป็นต้องไปพุ่นนะครับเพราะว่าไอ้ลอกถ้าอยู่ปลายปืนอีกแบบนึง ไอ้นี่ลอกอยู่ใต้นี่ครับไปจะพุ่นไปเลยนะครับก็ลงนี่เลย แล้วแต่ยีพันแล้วแต่คนยีพันเอ็นไปทางไหนนะครับ พันไว้ทางปุ่นก็ ไปลงทางข้างนี่ครับลงเก็บ บ่มีพันนะครับแล้วก็ยืด ตัวนี้ไปเกาะเงียงเลยครับ ดึงจากนี้ไปเกาะเงียงดึงสองมือนะครับเกาะเงียงตัวนี้ เงียงไก่ นะครับนี่พัน แต่เขาอีพันเอ็นถ้าพันนี่ก็ขึ้นนะพี่นะครับแต่พันนะพี่ก็ปล่อยพาดทั้งพี่ พาดนี้เลยครับ นอกจากเขาลอกเขาอยู่ปลาย ปลายเขาก็ลงตามล่างนี่เลย โอเคครับอันนี้รุ่นนี้ก็ ยาวนะครับยาวก็คือแบบ160 เซนนะครับ การใช้งานที่กันครับสองอัน โอเคครับเราจะเก็บผมเอากระเป๋ามาใส่มา ครับทำได้สมัยก่อนก็เคยมายิงอยู่ครับก็ได้เรื่อยอยู่ปลานิลปลา ชะโด2 ปีที่แล้วผมก็ขึ้นต้นแห้งๆนะครับ ขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็พอดีต้นมันหักนะครับผมเลยเป็นคนเฮ็ด ต้นหักทั้งคนทั้ง ปืนครับลงในน้ำ ลูกปืนทั้งหลายลูก จมอยู่ในน้ำเอาไปได้ครับ <laughs> ใช่ไม่ได้ปลาอีกตัวครับ โอเคครับเหนียวงานพอขึ้นไปอยู่เห็นอยู่ตัวนึงครับผมไม่ยิงครับว่าผมมาลองเทสลองอันนี้สิ ขึ้นกับโตใส่ประมาณ8-9 ขีดนะครับตรงนั้น โอเคครับฝากผลงานครับได้แค่นี้แหละครับก็หอมปากหอมคอนะครับรุ่นนี้ก็2,500นะครับพร้อมโอนนะครับ ค่าจัดส่งนะครับฟรี รวมไปแล้วนะครับ งามครับ ยังเหลืออยู่อย่างละ2-3ตัวขอบคุณครับผม